กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพครับ ผมอำพลจินดาวัฒนะสมาชิกวุฒิสภาผมใช้เวลาเพียงนิดเดียวครับ รายงานการปฏิบัติงานของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติประจำปีงบประมาณ 2565 ทำได้ดีมาก อันที่หนึ่งก็คือ ข้อมูลครบถ้วน อันที่สองคือทันเวลาดีครับก็คือเป็น ปีที่แล้วแล้วก็เสนอรายงานในปีนี้นะครับต้อง ชื่นชมครับ ผมอ่านจากบทสรุปผู้บริหาร สิ่งที่ทำก็คือปริมาณงานทางด้านการงานคุ้มครองสิทธิมนุษยชน ก็มีเรื่องการรับเรื่องร้องเรียน กรณีที่กล่าวว่ากระทำหรือละเลยการกระทำอันละเมิดสิทธิมนุษยชนซึ่งท่านก็มีระบบของท่าน จำนวนเป็นพันกรณีแล้วก็ดำเนินการที่ใช้อำนาจหน้าที่และไม่ใช่อำนาจหน้าที่ก็ดำเนินการรายงานในที่ต่างๆเหล่านี้ค่อนข้างครบถ้วนนะครับ ดีครับ ผมมีประเด็นเดียวท่านประธานฝากเรียน ไปยังท่านคณะกรรมการครับ ผมมีความรู้ไม่มากนักเกี่ยวกับเรื่องสิทธิมนุษยชน แต่อยากจะขออนุญาตตั้งประเด็นว่า ในปัจจุบันเนี่ย มันมีกรณีพิเศษที่มันเกิดขึ้นในระบบยุติธรรม นะครับกรณีที่มีการปฏิบัติที่แตกต่างต่อบุคคล ที่ถูกดำเนินคดีในกระบวนการยุติธรรม ถึงระดับต้องโทษจำขัง แต่มีการปฏิบัติที่เข้าลักษณะ เลือกปฏิบัติต่อบุคคลพิเศษบางคน ผิดแผกแตกต่างไปกับผู้ถูกดำเนินคดีโดยทั่วไปนับแสน ทุกท่านจะรู้ดี นะครับเพราะว่าคนเราไม่ได้กินแกลบ ประเทศไทยคนไทยก็รู้ สากลเขาก็รู้นะครับว่ามันไม่เหมือนปกติหรอกครับ ไม่ต้องเข้าคุก อ้างว่าป่วยเข้าโรงพยาบาลเรือนจำ แป๊บเดียวก็สามารถไปอยู่โรงพยาบาลนอกเรือนจำเมื่ออยู่ไปสักพักหนึ่งก็อ้างว่าป่วยนู่นป่วยนี่มีการผ่าตัด ก็จะอยู่ต่อ ทำไมมันเป็นอย่างนี้ครับ เรื่องนี้เนี่ยผมขอถามท่านกรรมการสิทธิมนุษยชนว่ามันเป็นเรื่องสิทธิมนุษยชนไหมครับ มันกระทบ เป็นลักษณะเป็นตรรกะที่มันเกิดอย่างนี้ขึ้นมากรณีหนึ่งเนี่ย มันกระทบสิทธิมนุษยชนคนอื่นอีกเป็นแสนไหม นะครับแล้วเราจะรอใครร้องเรียนไหม หรือเราบอกว่ามันเป็นเรื่องกระบวนการยุติธรรมมันไม่เกี่ยวกับสิทธิมนุษยชน ผมลองคิดว่าถ้าผมเป็นผู้ถูกคุมขัง ต้องโทษอยู่ในเรือนจำ ผมเป็นคนเล็กคนน้อย ผมไม่ ได้การปฏิบัติจากรัฐแบบนี้แน่นอนนะครับแม้แต่ผมอายุเกิน70ไปแล้วก็ไม่ได้มีทางที่จะเป็นแบบนี้ได้ ท่านกรรมการเห็นเรื่องนี้เป็นยังไงครับ แล้วมีการรอใครร้องไหม หรือมีการทำงานที่เป็น เชิงรุกไหม แล้วมันเกี่ยวสิทธิมนุษยชนไหมครับกระทบหรือไม่กระทบ ขออนุญาตถามท่านเป็นกรณีที่วันนี้ท่านมารายงานเรื่องผลงานด้วยก็เป็นประเด็นที่เราไม่ควรจะปล่อยผ่านนะครับสังคมไทยเราเป็นแบบนี้ โลกทั้งโลกประเทศต่างๆทั่วโลกนานาประเทศเขาก็จับจ้องอยู่ เราจะอยู่กันไปอย่างนี้เหรอครับ แล้วเราก็บอกว่าเรามีการ คนเราเสมอกันมีสิทธิมนุษยชนที่เท่าเทียมกันไม่เลือกปฏิบัติ เห็นชัดขนาดนี้ ไม่มีอะไรจะชัดยิ่งกว่านี้อีกแล้ว เรา ท่านคิดยังไงแล้วจะมีการดำเนินการเรื่องนี้ยังไงหรือไม่ครับกราบขอบพระคุณครับ